เฮ้ยพวกแกเขาซื้อ iPhone มาใหม่ดูดิ มีเกมด้วย เห็นไหม
เฮ้ยอังซื้อโทรศัพท์มาใหม่เว้ย
ไหนวะ
โคตรรวยอ่ะ
ดูมีเกมด้วย
แพงปะวะ
20,000 กว่าบาทเอง
สวยอ่ะ
ลองเล่นดูดิ
อยากได้อ่ะ แต่แพงเท่าไหร่นะ
20,000 กว่าบาทเอง
แพงอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องให้จ้า
แต่มันสวยนะเว้ย โอ้ยไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะ เรียนหมดเตรียมความเคารพ
น้องอยู่ สวัสดีค่ะคุณลูก วันนี้เราจะมาพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง คุณลูกได้ใช้ไหมคะในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตของคุณลูกทำอย่างไรบ้าง ปฏิพันธ์
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลากินเองเหรอ
ใช่ครับผม
ใช้ได้ใช้ได้เลี้ยงปลากินเองลิขิต อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน คุณทำอะไรเศรษฐกิจพอเพียง
นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ครับ
อ๋อ reuse นะ
อยากได้อ่ะ แต่แพงเท่าไหร่นะ
20,000 กว่าบาทเอง
แพงอ่ะ
หาสัปดาห์หน้าเรามีกิจกรรม กีฬาสี กีฬาสีมีหลายสีกีฬาสีต้องใช้โทนไหนหัวหน้าอยู่ไหน อ้าวหัวหน้าระดมทุนเก็บเงินจัดกิจกรรมกีฬาสีห้องนี้สีแดง หัวหน้าดำเนินการรับทราบ
รับทราบครับ
พ่อเขากลับบ้านเลยนะ พลอยทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ แล้วไปไหนกันอ่ะ ซ่อนอะไรไว้ดูหน่อย เปล่า ไม่มีอะไร หนึ่ง
ที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
อ่ะคุณลูกคะเมื่อวานเพื่อนเราทำความดีเชิญสุริพรด้านหน้าห้องหน่อย โอเคสุริพรทำความดีโดยการเก็บกระเป๋าสตางค์ของคนอื่นได้แล้วก็เอาไปคืนเพื่อนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมปรบมือให้กับความดีของสุริพรในครั้งนี้
ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ ที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ